สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับนายฮ้อยท๊อปพาชมงัวเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งงัวตำหนิครับ ความรู้ดีๆ เนาะครับเนาะ เวลาไปซื้องัวนำคอกนำหยังเพิ่นครับ เบิ่งตำหนิมันเนาะครับเนาะ มื้อนี้งัวตัวนี้ก็เป็นตำหนิข้อสิงครับ เพิ่นฮ้องตามภาษาท้องถิ่นเนาะครับเนาะ งัวข้อสิง เป็นงัวชาโลเล่ครับ อายุ 3 ปีแล้ว ข้อขามันบ่อยากดีครับ ข้อขา ขาหลังนะครับ ให้เบิ่งตำหนิตรงขาเด้อครับเด้อ อันดับแรกก่อน เบิ่งขา ขามันสิเป็นนั่น นอนๆ ลงไปราบขี้ดินนะครับผม งัวตัวนี้เป็นตำหนิ เอาไปเลี้ยงกะ ถ้าเอาไปเข้าขุนนี่รับน้ำหนักบ่ได้แน่นอนครับผม คันโตใหญ่นี่คือแบบมีสิทธิ์แบบนอนเลยครับ นอนอย่างเดียว ตัวนี้อายุก็ 3 ปีแล้วครับผม นี่ครับ ข้อสิง เพิ่นบ่อยากให้อันนั้นปานใด เพราะว่าเพิ่นอยู่แต่ในคอกนะครับเนาะ ข้อสิง เป็นงัวตำหนิ พูดถึงอันถ้าจะซื้อมาขุนซื้อได้ครับ ซื้อขุนถ้ามันใหญ่แฮงมารับน้ำหนักบ่ได้เนาะครับเนาะ ข้อแนะนำบ่ควรที่สิหาเอาเก็บมาเลี้ยงปานใดครับผม งัวแบบนี้มีแต่ส่งเขียงเนื้ออย่างเดียวครับผม ตัวนี้ตีนเทิดเนาะครับเนาะ ตัวอันบักขาวๆ นี่ตีนเทิด โอ้ย งัวมันอยากตื่นผมอยู่ วัวตีนเทิดตัวนี้ นี่ครับ ตีนมันอยากเป็นงอๆ ขึ้นครับผม ตัวนี้รู้สึกว่าสิเป็นแม่มันครับ แม่นี่เด้อ แม่แดงๆ นี่ เพราะว่ามันอ้วนผิดปกติเด้อครับเด้อ ของมีตำหนิครับนี่นะ เป็นแต่อยู่ขาครับผม ตัวนี้รู้สึกว่ามันอ้วนแฮง แล้วก็นมติดเพดานครับ เพิ่นก็ว่าท้อง 6 เดือนครับ เจ้าของเก่าเขา ผมมาตรวจท้องแล้วบ่มีหยังเนาะครับเนาะ มีแต่ขี้ ส่งเขียงเนื้อนะครับ มันอ้วนผิดปกติ สังเกตเบิ่งง่ายๆ กะ มันเป็นเหลื่อมๆ หนอกตั้งๆ เนาะครับเนาะ แล้วก็ดากใหญ่ๆ ครับผม ดากเป็นร่อนเป็นร่อนนี่แม่นบ่ครับ วิธีสังเกต ตัวนั้นน่ะตีนเทิดครับ เบิ่งขาตีนหน้ามันเด้อครับเด้อ เพราะว่างัวตัวนี้มันยืนแต่อยู่ในคอกครับ บ่เคยได้ปล่อย ตีนเทิดๆ โอ้ย งัวก็อยากตื่นอยู่แล้ว คอสิง ถ้าเลี้ยงใหญ่กว่านี้มันสิรับน้ำหนักบ่ได้ครับ รับน้ำหนักบ่ได้แน่นอนครับผม นี่ตีนมัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าสิพามาเบิ่งงัวตำหนิอีกครับผม มีหลายอย่างครับตำหนิงัวนี่ โค้งสุด หางดอก แล้วก็ดังฉีก นมติ่งครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมา ได้มาผมจะถ่ายให้เบิ่งเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนครับผม ขอบคุณครับ